เมษายนแบบนี้หลายคนบอกว่ารู้สึกได้ถึงไอร้อนที่มากขึ้นจริงๆนะคะ แต่จากงานวิจัยของ World Bank พบว่าเรายังสามารถร้อนได้กว่านี้อีกค่ะ โดยเฉลี่ย สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ดูเหมือนตัวเลขจะไม่เยอะ แต่ว่าเรื่องนี้กระทบทั้งชีวิตและมิติเศรษฐกิจของประเทศไทยและทั่วโลกด้วย วิเคราะห์เรื่องนี้กันต่อนะคะ กับคุณขวัญพัฒน์สุทธิธรรมกิจ เจ้าหน้าที่อาวุโสธนาคารโลกผู้รับผิดชอบประเทศไทยใน The Resources วิจัยใกล้ตัวค่ะ คุณขวัญพัฒน์คะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเดือนเมษายน เราบอกโอ้โห นี่มันร้อนพีคมากๆ หลายคนออกไปเล่นสงกรานต์แล้วด้วยนะคะ แต่อยากรู้ว่าแนวโน้มที่ทาง World Bank พบมาปรากฏว่ามีร้อนได้กว่านี้อีกเหรอคะ
ฮะก็พอพูดว่าร้อนเนี่ยในในเชิงวิชาการเนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้าเกิดอุณหภูมิมันเกินสัก สามสิบจุดห้า เนี่ยเราก็เรียกว่าร้อนแล้วเนาะ
อือหือ
คือที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยครับ สามสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยู่สักประมาณ ยี่สิบแปด สามสิบ องศา
ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ จำนวนวันที่มันจะร้อนเกิน สามสิบจุดห้า เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
จนกระทั่งประมาณ ประมาณอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยความร้อนที่จำนวนวันที่มันจะร้อนมากกว่า สามสิบจุดห้า เนี่ยก็ก็แปดเดือนครึ่งเข้าไปของปีแล้วนะสองร้อยห้าสิบ
โอ้โฮ
วัน
ค่ะ
นะครับในปีสองห้า สองศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยอีกสักประมาณ
อืม
ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยก็เกือบสามร้อยวันนะต่อปีที่มันร้อนครับ
ค่ะ โอ้ เกือบจะครึ่งหนึ่งของปีหนึ่งเลยนะคะ แล้วถ้าจะดูจากกราฟนี่ก็จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครก็ติดแรงค์ที่ค่อนข้างสูงจำนวนวันที่ร้อนที่สุดในแต่ละปี
ก็มีต่ำกว่าก็แค่ทางกัวลาลัมเปอร์กับสิงคโปร์ซึ่งเขาอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากกว่า
ค่ะ โอ้โห นี่ไม่ใช่เมืองร้อนและเมืองเดือดแล้วนะคะ
เมืองเดือด
แต่จะเห็นว่าถ้าบอกว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะดูเป็นตัวเลขไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวเลขไม่เยอะนี่คือเป็นผลกระทบหนักเหรอคะ
คือคือผมชอบเปรียบเทียบว่าถ้าเกิด สองจุดห้า มันดูน้อยเนอะ
อืม
คือถ้าเกิดร่างกายคนเราเนี่ยครับเป็นไข้ตอนไหนฮะเราถ้าเกิดอุณหภูมิเราสามสิบเจ็ด
สามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้า ก็กินยากินพาราละใช่ไหม
อา ก็ประมาณ สอง องศา
สององศาเพราะฉะนั้นลักษณะที่โลกมันเปลี่ยนไปก็เหมือนกับอุณหภูมิคนนะครับสององศานี่ก็มีผลหนักละ
อืม ก็เห็นภาพชัดว่าร้อนขึ้นนิดเดียวในผลกระทบเยอะเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ผลกระทบที่ประชาชนด้วย มิติเศรษฐกิจก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วย ทำไม World Bank ถึงเน้นศึกษาในความร้อนที่เกิดขึ้นบริเวณเมืองอย่างกรุงเทพมหานครล่ะคะ
คือความเป็นเมืองเนี่ยเวลาเราเปรียบเทียบนะครับอุณหภูมิเนี่ยเมืองเนื่องจากมันมีคอนกรีตเยอะรถลาการใช้รถต่างๆเยอะนะครับพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะวัดเนี่ยเราจะวัดอุณหภูมิเราเรียกว่าเป็นคล้ายๆแบบเกาะความร้อนในเมืองหรือว่า Urban Heat Island เนี่ยนะก็คือเทียบกันนะครับว่าพื้นที่นอกชนบทพื้นที่ชนบทที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะ
ค่ะ
ในลักษณะที่อยู่ในกรุงเทพเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเวลามันอยู่ในเมืองโดยเฉพาะศูนย์กลางของเมืองเนี่ยความร้อนมันยิ่งมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับบางทีอย่างสมมติในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะฮะว่าอุณหภูมิเนี่ยต่างกันได้ถึงประมาณ ห้าหก องศาเลยทีเดียวนะฮะ
อือฮึๆ
แล้วก็พื้นที่ในเมืองเนี่ยนอกจากว่ามันมีความเป็นเมืองร้อนๆแล้วเนี่ยกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบเยอะพอสมควร
ค่ะ เพราะว่าประชากรก็อยู่ในเมืองกันเยอะพอสมควรเหมือนกัน อย่างที่บอกกลุ่มเปราะบาง น่าสนใจว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเอาคนก่อนแล้วกันค่ะ เกิดอะไรแค่ความร้อนนี่เป็นผลกระทบเลยเหรอคะ
คือคือเราอาจจะร้อนจนชินแต่คราวนี้เนี่ยตัวรายงานฉบับนี้ที่ทางธนาคารโลกเนี่ยออกมาเนี่ยพยายามจะให้ดูถึงผลกระทบเป็นตัวเลขหน่อยนะครับในเชิงด้านสุขภาพเนี่ยเราก็ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยมี
อืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยสูงขึ้นนะครับส่วนที่สองเนี่ยในแง่ของผลิตภาพแรงงานเนี่ยก็จะมีความสูญเสียอยู่นะครับในแง่ต่อปีเนี่ยอาจจะถึง
ค่ะ อืม
สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อปี
คือทำให้การทำงานเขาทำได้แย่มากขึ้น
ครับยิ่งยิ่งร้อนเท่าไหร่เนี่ยเเราก็อาจจะไม่อยากจะไปทำงานนะฮะแล้วมีผลกระทบเฉพาะคนที่ทำงานกลางแจ้งด้วยซ้ำนะส่วนค่าไฟแน่นอนยิ่งร้อนก็ยิ่งเปิดแอร์เยอะขึ้นนะครับค่าไฟก็อาจจะเพิ่มขึ้นปีหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อปี
อืม อันนี้ก็เห็นเลเวลของการกระทบที่เกิดทั้งกับคน แล้วก็ภาพรวมของแรงงาน รวมถึงมิติของเศรษฐกิจด้วยเลยนะคะ ทีนี้กรอบแนวคิดที่จะช่วยทำให้โลกร้อนมันดีมากขึ้นกว่านี้มันทำอะไรได้บ้างคะตอน
คือในการรับมือเนี่ยในรายงานเราก็เสนอกรอบง่ายๆสามอันเนี่ยครับดูดูที่สถานที่นะครับพื้นที่ในเมืองเนี่ยทำไงให้มันมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้น
อือฮึ ค่ะ
นะครับทำไงให้ตึกเนี่ยเป็นตึกสีเขียวมากขึ้นนะครับการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในแง่ของสุขภาพคนเนี่ยก็น่าจะมีระบบเตือนภัยนะครับว่าความร้อนเท่าไหร่อันตรายการการระวังตัวทำยังไงสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่นะครับที่เรายังไม่ค่อยเข้าใจกันในเชิงนโยบายเนี่ยควรจะมีการบูรณาการกับส่วนที่เกี่ยวข้องพอสมควร
อืม ค่ะ อืมกล่องแรกนี่ยังพอเข้าใจการทำสถานที่อาจจะไปเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นสีเขียวยาก แต่ว่าที่เป็นตึกอยู่แล้วก็อาจจะเพิ่มสีเขียวเข้าไปได้นะคะ ก็ต้องมีนโยบายชัดเจนเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แต่เรื่องของประชากรเนี่ยค่ะ ที่บอกว่ามีการป้องกันมีระบบการเตือนเนี่ย ในต่างประเทศมีตัวอย่างไหมคะ
คือเราจะมองว่าในแถบนี้ครับโดยเฉพาะจริงๆในโลกด้วยซ้ำนะครับสิงคโปร์เนี่ยน่าจะเป็นผู้นำในด้านนี้เลยในการบริหารจัดการความร้อนในเมืองนะครับหลักๆเนี่ยก็ใช้วิทยาศาสตร์แล้วก็ข้อมูลเข้ามาจับนะครับดูได้ตั้งแต่ว่าความหนาแน่นเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยนะครับมีพื้นที่ที่เขาจะต้องมีความร้อนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ
อืม
มีการวางแผนแม้กระทั่งทำ digital twin นะครับจำลองรูปแบบทิศทางลมที่จะเข้ามาเพื่อช่วยระบายนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนสุดท้ายเนี่ยเรื่องการวางวางผังเมืองเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากนะครับที่จะช่วยให้การรับมือเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พอจะยกตัวอย่างแต่ละกล่องเมื่อสักครู่นี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ารูปแบบที่ทางสิงคโปร์เขาทำเขาทำแบบไหนบ้าง
อันแรกเลยครับก็คือ Green Plan ของเขาเนี่ย
ค่ะ
นะถ้าเกิดเราไปสิงคโปร์เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเขียวมากเนาะต้นไม้ก็เยอะ
อืมใช่ค่ะ
คือลงถึงขั้นแม้แต่ที่ว่าต้นไม้ลักษณะไหนจะช่วยลดความร้อนได้
อ๋อ
นะลงไปถึงขั้นนั้นแล้วก็มีการวัด
แล้วก็จัดผังเมืองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแล้วก็ดูผังเมืองด้วยอันที่ผมว่าน่าจะ เป็นตัวที่เขาทำได้ดีเนี่ยทำมาประมาณสักยี่สิบปีแล้วก็คือในส่วนของ มีข้อกำหนดระเบียบนะครับว่าตึกสูงของเขาเนี่ยต้องมีพื้นที่สีเขียวเท่าไหร่
อืม
มีการประกวดกันครับว่าแต่ละตึกเนี่ยจะได้รางวัลนะครับความสีเขียวใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพใช้น้ำมีประสิทธิภาพทำอย่างไรแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ย บ้านเรือนของสิงคโปร์เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ภายใต้ Housing Development Agency
อืม
นะเขาก็มีการวางผังเมืองนะครับรูปแบบการใช้พื้นที่เนี่ยที่มีพื้นที่สีเขียวระบายความร้อนเยอะ
อืม สิ่งนั้นน่าสนใจ Green Plan สอง พันสามสิบ เขามีการตั้งเป้าเรื่องของการปลูกต้นไม้ แล้วก็การทำพื้นที่สีเขียวด้วย ถ้าลองเทียบตัวเลขกับไทยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ของไทยของเราเนี่ยผมว่าเราพยายามอยู่เนอะทางท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็อยากจะมีพื้นที่สีเขียวเนี่ยโดยเฉพาะวางว่าควรจะมีสวนสาธารณะในระยะประมาณห้ากิโลเมตรนะครับจากที่ท่านไปถึงอย่างเงี้ยเป็นต้นก็พยายามขยับที่จะทำอยู่นะครับแต่ว่านอกจากพื้นที่สีเขียวแล้วเนี่ยเขาตั้งใจจะทำคล้ายๆกับเป็นพื้นที่ร่มให้คนเดินเพื่อกันความร้อนไปด้วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ
นะครับของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าใต้ตรงสถานีสยามนะอาจจะเดินได้ยาวไปถึงตรงแถวชิดลม
อา
นะครับก็มีบังแดดพอทำลักษณะอย่างเงี้ยคนก็ใช้นะครับแล้วก็เดินแล้วก็ลดความร้อนด้วยนะครับก็ทำยังไงให้เราสามารถที่จะขยายนะพื้นที่ลักษณะดังกล่าวเนี่ยได้มากขึ้น
ค่ะ แต่ถ้าดูจากรูปธรรมของสิงคโปร์หลาย ๆ ตัวอย่างนี่จริง ๆ แล้วไทยก็สามารถเอามาปรับใช้ได้ แต่อยู่ที่ว่าจะมีโอกาสในการนำนโยบายมาใช้ได้จริงไหม อย่างกรุงเทพมหานครก็อย่างที่บอกไปบางทีอำนาจมันก็ทำได้ยากเหมือนกันจัดการได้ยากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ก็ก็ตัวรายงานตัวนี้เราทำร่วมกันกับทางกรุงเทพมหานครนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาคิดทันทีเลยก็คือว่าเราเรียกว่าเป็นลักษณะ
อืม
cooling center
ค่ะ
นะครับบางทีเนี่ยหน้าร้อนของเราเนี่ยเดือนมีนาเมษาเนี่ยโรงเรียนปิด
อืม
นะครับโรงเรียนกรุงเทพมหานครเนี่ย มีเครื่องปรับอากาศนะเขาก็คุยกันครับว่าโรงเรียนกรุงเทพเนี่ยเปิดพื้นที่ให้ชุมชนเข้ามาระบายความร้อนเข้ามานั่งพักนะครับเพื่อทำให้มันไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพมากเกินไป
อืม ค่ะ แล้วนอกจากกรุงเทพมหานครจริงๆมันก็มีคำว่าเมืองอีกหลายจังหวัดเหมือนกันในประเทศไทยในภาพรวมของนโยบายภาพใหญ่ควรจะทำอะไรเพิ่มไหมคะ
ในในส่วนของแต่ละเมืองเนี่ยผมว่าผลกระทบความร้อนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ขอนแก่นภูเก็ตเองก็ดีนะครับโดยภาพรวมเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราต้อง นึกถึงความสำคัญนะครับว่าความร้อนมันมีผลกระทบทางเศรษฐกิจ
อืม
นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะได้รับอำนาจในในการที่จะออกแบบเพื่อให้เมืองของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่น่าอยู่แต่ว่ามันไม่ร้อนเกินไปด้วย
อือฮึอือฮึและแน่นอนนะคะเรื่องของโลกร้อนแบบนี้ใกล้ตัวเรามากจริงๆการมีพื้นที่ให้ประชาชนได้อยู่อย่างปลอดภัยมากขึ้นและสามารถเตือนตัวเองได้ด้วยว่าตอนนี้ร้อนแล้วนะอันตรายแล้วนะมันมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะคะ
เช่นเดียวกันกับตอนเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับว่าเรายิ่ง มีความรู้มันเท่าไหร่เรายิ่งระวังตัวมากขึ้นเท่านั้น
ขอบคุณคุณขวัญพัฒน์ด้วยนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราค่ะจากข้อมูล World Bank เห็นภาพชัดเจนนะคะคุณผู้ชมว่าโลกร้อนใกล้ตัวเรามากขึ้นจริงๆร้อนเพียงนิดเดียวก็อาจจะส่งผลถึงชีวิตได้ด้วยการมีมาตรการที่จะจัดการกับเรื่องนี้จึงสำคัญจริงๆค่ะทั้งหมดนี้คือ The Resources วิจัยใกล้ตัวในวันนี้เราสองคนลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ